ทาชิปะหรือว่าโอ้ยทาชิทาชิจริงด้วยครับ เอาล่ะคิดถึงกันไหมครับในตอนแรกผมว่าจะเลิกทำซีรีส์นี้แหละจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผลตอบรับมันค่อนข้างจะดีใช้ได้นะครับแล้วก็มีคน request เพิ่มเป็นเลเวลหนึ่งร้อยถึงเลเวลสองร้อยนะครับตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วคิดอยู่นมนานก็เอาซะหน่อยนะครับโดยคลิปนี้นะครับหลักๆเราก็จะมาเตรียมรออัปเดตใหม่กันนั่นเองนะอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาถึงอะตอนนี้มันยังไม่อัปเดตหรอกแต่ว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้มันจะข้ามอัปเดตหรือเปล่าหมายถึงว่าผมจะเล่นทันอัปเดตหรือเปล่านะเออแต่ไม่เป็นไรนะต่อให้เล่นไม่ทันก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคลิปนี้จะเป็นการเตรียมตัวก่อนไปลุยอัปเดตใหม่กันนั่นเองนะโดยหลักๆในคลิปนี้นะผมก็จะมาสร้างแบบว่าชุดเกราะใหม่นะครับแล้วก็ไปหาที่ขุดสีแดงนะครับที่ขุดใหม่แล้วก็บวกกับ craft อาวุธใหม่ด้วยตอนนี้นะครับผมก็ได้แบบว่าไปฟาร์มแร่มาจำนวนหนึ่งนะครับโดยของชิ้นแรกที่ผมสนใจนะครับผมจะ craft เป็นกางเกง heavy ก่อนนะเพราะว่ามีโอกาสได้หมวกแล้วก็ได้ชุดเกราะด้วยนะครับถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้ชุดเกราะ Dark Knight ได้แค่ take แรกเลยนะครับถ้าได้เป็น heavy ชุดเกราะธรรมดาผมก็จะไม่เอานะครับเราก็จะแบบว่าข้ามไปเรื่อยๆเลยเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราไปเริ่ม craft กันเลยดีกว่านะเรียบร้อยนะครับมามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับอันนี้รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นหมวกธรรมดานะอันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจครับลองทุบไปก่อนนะครับ อือหือเอ้ยได้เป็นกางเกง heavy เลยว่ะโอ้โหโชคดีจัดนะครับก็ได้ค่า def มาที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับโอ้ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชุดเกราะนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปลุยกันเลยดีกว่า มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร โอ้โหชิ้นใหญ่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นชุดเกราะนะครับแต่ว่าไม่น่าจะใช่ เอ้ยกางเกงว่ะ sad นะครับได้กางเกงมา เศร้าจัดรู้สึกเหมือนว่าเราต้องไปหาของมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่แล้วกันนะผมขออนุญาตไปฟาร์มแร่ให้มันแบบว่าได้มาเยอะๆกว่านี้ก่อนแล้วกัน ที่เราไปฟาร์มมานะผมขออีกสักทีนะเพราะว่าตอนนี้ได้มาประมาณสิบก้อนแล้วเออน่าจะได้อยู่แหละคือแม่งได้เพิ่มมาสามก้อนหนึ่งอะใช้เวลาไปตั้ง สองสาม ชั่วโมงอะโธ่เอ้ยหายากมากนะครับ Light Type นี่แบบว่าสุดยอดอะสุดๆในชีวิตอะ Dark Knight มาเถอะนะได้โปรดโอ้โห อันใหญ่ขนาดนี้น่าจะ Dark Knight นะครับโอ้โหนี่ไง Dark Knight จริงด้วยโอ้โหได้แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้มี def อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับดูเหมือนว่า def จะเยอะกว่าชุดเกราะเก่าแล้วนะครับแต่ว่าพลังแฝงก็น่าจะคนละแบบครับอันนี้น่าจะเพิ่มแบบวิ่งเร็วให้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาขายแร่พวกนี้ให้หมดตัวเลยนะครับก็คือพวกนี้นะครับคือผมหาง่ายกว่า Light Type เยอะมากนะครับมันเปลืองช่องผมนะเพราะว่าผมจะปล่อย เอ เอฟ เค ไว้นะครับได้ สามพัน เองไปไปกันต่อ หลังจากที่ผมไปฟาร์มอยู่นมนานนะผมตอนนี้ผมก็สามารถแบบว่าหาแร่จนผมสามารถ craft หมวกได้สองรอบแล้วนั่นเองอะนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะไอหมวก Dark Knight Heavy นั่นแหละเรา craft ได้ประมาณสองรอบนะครับจากแร่ที่ผมไปหามาคอยได้สาธุเก้าเก้าเริ่มกันเลยหืมยาวแบบนี้ชุดเกราะแน่นอน โอ้ไม่เป็นไรนะครับคือถ้าไม่ได้รอบนี้ก็นั่งฮ้องไห้ละคอยได้นะครับสาธุเก้าเก้ามาดูกันสิว่าเราจะได้อะไรโอ้โหอันใหญ่ๆแบบนี้หมวกปะ ไม่ใช่กางเกงนะครับโอ้โหเศร้าเลยว่ะหมดแล้วตอนนี้แร่เราหมดตัวแล้ว <laughs> ถูกแล้วเราไปฟาร์มต่อสินะ โอ้ยไปครับฟาร์มต่อ เอาล่ะ การกลับมาของเราในรอบที่สามหรือสี่วะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับ ขอให้ได้ที จะได้ไปหาแร่อื่นนะ เอาเวลาไปหาแร่ mythic ดีกว่านะ เอาเวลามาหาแร่พวกนี้ legendary เนี่ย มาดูกันสิว่าเราจะได้อะไร โอ้โห ยาวแบบนี้ชุดเกราะแน่เลยวะ โอ้โห แม่งเอ้ย เราอาจจะไม่มีดวงเกี่ยวกับเรื่องชุดเกราะเดี๋ยวเรามา craft อาวุธกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ผมหาแร่แบบว่า mythic มาค่อนข้างจะเยอะนะ เป็นพวกแบบว่า Demonite แล้วก็เป็นพวกแบบ Dark Kite เนี่ย คือหามาค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวเราหา craft ของกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะผมจะ craft เป็นเอ่อสิ่งที่เรียกว่าคาตานะนะเหมือนเดิมเลย สาธุเก้าเก้าไหนๆก็เกลือเรื่องชุดเกราะแล้วขออาวุธดีๆแล้วกันนะ ขอทาชิก็ได้คาตานะก็ได้อะไรก็ได้จริงๆได้แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โห ยาวๆวันนี้คาตานะแน่นอน ขอให้เป็นทาชิ ทาชิคืออะไรไม่รู้ แต่ขอให้เป็นทาชิแล้วกันนะ อันนี้คืออะไรวะ คาตานะเหรอ คาตานะแน่เลยครับ แบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ใช่แน่เลย เอ้า แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะ ที่ตีอะ เอ้า โอ้โห มางี้ อะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห อยู่ดีก็มานะครับ เน็ตอาจจะช้าไปนิดนึง โอ้โห ไม่ได้เลยทีนี้ ตอกไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอ้โห ได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะ damage มันน้อยอะคือแบบเมื่อกี้ตีพลาดอะเน็ตมันกากอะเราพลาด Demonite ไปผมยังมี Dark Kite อยู่นะครับ คือแบบว่าฟาร์มมาค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะ หวังว่าจะไม่พลาดเหมือนอันเมื่อกี้นะ ขอได้ไหมล่ะ ทาชิน่ะ อุ้ย อันนี้ทาชิไหม ทาชิปะหรือว่าโอ้ย ทาชิ ทาชิจริงด้วยครับ มันให้เราพลาดของที่แย่มาหาของที่ดีกว่าครับ ค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ ได้อะไรแบบนี้ ได้ทาชิมาแล้ว นี่ดาบดำนะครับ ทาชิ นี่ ทาชิ ดูตีดูการตีนะครับ ก็คล้ายๆคาตานะเลยนะขาดส่วนหมวกอีกชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้เราน่าจะได้ชุดเกราะครบแล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องที่ผมคาใจอยู่เรื่องหนึ่ง ตอนนี้คือผมมี Demonite เหลือๆสามชิ้นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจกันนะครับ ภารกิจเอาที่ขุด Demonite นะครับ ที่ราคา ห้าแสน เพราะตอนนี้ผมฟาร์มจนเงินผมมี หกแสนแล้วนะครับ น่าจะได้อยู่แหละ พอเราเปลี่ยนเป็นชุดเกราะ Light Type นะครับ คือเราเดินแล้วมันค่อนข้างจะสว่างนะครับ พื้นที่รอบๆนี่ แต่ว่าสว่างมากเลยครับ พอเราใช้ Light Type อะดูดิ เห็นปะมันแบบว่ามันเรืองแสงเองอะทำภารกิจที่ขุดกันดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเข้าซอกไหนนะ ภารกิจที่ขุดน่าจะเป็นซอกไหนวะ ซอกนี้ป่าวะ น่าใช่นะครับ เข้ามาแล้ว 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 นี่ไง มันเราต้องมาทำภารกิจกับไอ้คนนี้นะครับ อ้าวพ่อหนุ่ม มีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่านะ โอ้ดูทรงแล้วแกก็ ไม่น่าจะผ่านมาแถวนี้นะ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ก็คือผมต้องการเป็นเอ่อ pickaxe ครับ pickaxe Demonite ครับ โอ้ ได้เลย แต่ว่านายพอจะมี Demonite หรือเปล่าล่ะ Demonite เหลือๆเนี่ย แกมี Demonite อย่างนั้นเหรอ ฉันจะให้กุญแจกับแก แต่แกต้องให้ Demonite ฉันสามชิ้น แกโอเคหรือเปล่าล่ะ เอาไปเลยครับ Demonite สามชิ้นครับ โอ้ one two โอ้ ครบนะเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะพ่อหนุ่ม เอานี่ไปเลยกุญแจฉันให้ แล้วก็ขอให้โชคดีนะ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นกุญแจนะครับ Demonite key นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย เออ มันเปลี่ยนหน้าตาไปนะ จากตอนแรกที่แบบว่าเป็นหัวกะโหลกเฉยอะจากการดูคลิปนะ หลังจากนั้นครับ เราก็ต้องเอากุญแจมาเปิดประตูบานนี้นะครับ พอเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ประตูมันก็จะเปิดออก นี่แบบนี้เลย เอ้า ไม่เปิดหรอ เปิดสิทำไมไม่เปิดอ่ะ เปิดประตูแล้วนี่ โอ้เมื่อกี้เกิดอาการ bug นิดหน่อยนะครับทำให้ประตูไม่เปิดแต่ตอนนี้มันเปิดออกมาแล้วนะครับโอ้แล้วก็จะมีที่ขุดอยู่ข้างในนะครับเป็นที่ขุด Demonite นะครับก็ราคา ห้าแสน บาท ก็ขอดู status นะครับ status ตอนนี้นะมี Mine Power อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะคือเยอะน่าจะเยอะสุดในเกมตอนนี้แหละแต่ว่าลด speed miner สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ไม่เข้าใจว่าลดทำไมเหมือนกันนะแล้วก็ให้ค่า luck มาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ rune ได้สามช่องก็บอกได้เลยนะว่า ระหว่างที่ขุด arcane กับที่ขุดอันเนี้ยผมเนี่ยผมเชียร์ให้ไปเอาที่ขุด arcane นะคืออันนี้แม่งแพงเกินนะ แล้วไหนๆจะต้องแบบว่าเอามาใส่ rune อีกอะนี่ได้แล้วนะขนหน้าแข้งนี่ร่วงกันเลยทีเดียวเชียวนะคือตอนนี้นะเราบรรลุภารกิจประมาณ สองสาม อันแล้วเหลืออันสุดท้ายนะครับเป็นหมวกของเรานั่นเองก็คือน่าจะต้องฟาร์มยันตาเหลือกครับฟาร์มกันตาเหลือกฟาร์มกันต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ชาติไหนเหมือนกันนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่แล้วกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้หาของมาครบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต enchant เพื่อแก้เคล็ดก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ดาบใบมาใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้รับการ enchant เลยครับแล้วก็ลังเลอยู่ว่าจะใช้อันไหนดีอ่ะอันเนี้ยมันคือ damage แรงกว่าใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยแบบพวกเอฟเฟกต์มันดีกว่าครับแต่ว่าผมอะบังเอิญตีน้อยไปหน่อยตีได้แบบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเน็ตไม่ดีอ่ะแต่ก็เสียดายอยู่ดีอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้ทาชีแล้วกันนะไปเริ่มกันเลยครับหนึ่งครับสองครับสามครับสี่ครับห้าครับโอ้โหห้าแตกนะครับห้าใหม่โอเคห้าสี่ก็แตกนะครับเหลือสามแล้วเอ้ยคูณห้าแล้วโอ้โหกลับมาสี่นะครับห้าแล้วครับได้ไหมหกแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็หกไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้หาไงวะมาใหม่นะครับอันนี้ Legendary Essence นะครับผมไม่รู้ว่ามันหายังไงอะแล้วก็ไว้ก่อนแล้วกันนะหลังจากที่มันไม่หกนะครับมันก็ damage ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเดี๋ยวเราใส่ rune ไปก่อนเลยนะผมมี rune อยู่หนึ่งอันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราใส่ rune ระเบิดไปครับหนึ่งอันครับเพราะว่าอันนี้มันมีโอกาสติดระเบิดอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าความเร็วอาวุธมันอยู่ที่สิบแปดเลยนะครับซึ่งเร็วมากๆก็ใส่ไปเลยนะครับตอนนี้เราก็มีดาบติดไฟติดระเบิดแล้วนะครับตอนนี้แบบว่าดาบโคตรใหญ่แล้วทาชิคือใหญ่มากอะใหญ่กว่าคาตานะแบบเยอะมากๆอะเอาล่ะมาถึงธุระอันต่อไปของเรานะครับเดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะเพื่อแก้เคล็ดก่อนครับอันนี้เราใส่เซตใหม่ไปเลยตอนนี้ผมใส่เซตใหม่แล้วนะครับใส่เพื่อแก้เคล็ดนะครับหวังว่าเราจะได้หมวก Dark Knight นะคือตอนนี้ไปหามาแบบฟาร์มมาค่อนข้างจะนานมากๆเลยฟาร์มจนท้ออะคือถ้าได้ปุ๊บปิดคลิปเลยอันนี้จริงนะถ้าได้ปุ๊บปิดคลิปเลยรอบที่เท่าไหร่แล้ววะห้าที่หกที่เจ็ดไม่แน่ใจครับไม่เอาแล้วชุดเกราะไม่เอาอะไรกางเกง หลุด rate แบบไม่ได้หมวกเลยสักอันน่ะมันจะบ้าตายเป็นไปได้ยังไงวะโอ้โหไม่ได้นะครับอันนี้ได้เป็นหมวกเล็กอ่ะโอ้ใจคออันนี้เราก็ตีซะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่ว่า <laughs> def แค่เก้าสิบห้าเองอ่ะมันน้อยอ่ะโอ้นี่เท่วะ ใช้ได้นะ ไปหาใหม่ก็ได้เออรอสักครู่แล้วกันนะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับ น่าจะเป็น mini update นะวันนี้ ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แต่ว่ามี luck boost คูณสองมาก่อนเลยครับหนึ่งอัน แล้วก็มีโค้ดใหม่มาแจกด้วย ก็โค้ดใหม่อ่านว่า heart นะครับ อันนี้ H E A R T นะครับ ก็กดเข้าไปเลย พอเรารับแล้วนะครับ เราจะได้ reroll มา สิบ อันนะครับ พอเราได้ reroll มา สิบ อันนะครับ เราก็จะไปสุ่มกันนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราจะมาสุ่มหาเผ่า Angel นะครับ ก็มีโอกาสออกที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับโหดาวผมได้ไปเป็นคนแคะแล้วนะครับ เหลือเก้านะครับ ดาวอีกแล้วนะครับ โอ้โห แคะไม่พักเลยครับ โอ้โห เอลนะครับ ไม่ได้นะครับ Angel ไม่มาเลยครับ อือหื ม luck คูณสองดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไหร่ครับ อันสุดท้ายแล้ว มา เออ โอ้โหซอมบี้นะครับ เราอาจจะไม่มีดวงนะครับ เอาฉะนั้นเราจะมาแก้เคสในการมาทำชุดเกราะกันนั่นเองนะ อีกเซตหนึ่งนะครับ คือถ้ามันยังไม่ได้ก็ต้องไปฟาร์มต่อไปนะครับ มา ได้เป็น โอ้โห ชุดเกราะแน่เลยว่ะ โอ้โห โอ้โห ฟาร์มต่อดีกว่า เอาล่ะผมให้ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายก่อน bye เธอน่าจะทำได้อีกครั้งเดียวนะคือถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็พอแล้ว <laughs> พอแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนอกรอบเอาแล้วกันนะ เออ เพราะว่ามันใกล้จะอัปเดตใหม่แล้ว เดี๋ยวไว้ไปเตรียมตัวทำอัปเดตใหม่ น่าจะนานอยู่อะรอบสุดท้ายของเรา หวังว่าจะได้ เนี่ย luck boost คูณสองแล้วก็ boost อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกอะคือถ้าไม่ได้ก็ใจร้ายเกินไปแล้วอะคือถ้ายังจะให้แบบชุดซามูไรอะไรนี้อยู่ก็พอเลิกคุยนะ เอาล่ะ ไปกันเลยดีกว่า มา และครั้งสุดท้ายเราจะได้เป็น โอ้โห ยาวๆแบบนี้ โอ้โห ก็ยังจะไม่ได้นะครับ โคตรเดือดเลย อี พี นี้ เอาว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ อัปเดตใหม่เดี๋ยวไว้ผมไปหาของแบบหาตังมาอัพ rune ใส่ rune แล้วกัน แล้วเรามาเตรียมตัวไปอัปเดตใหม่กันในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะ น่าจะใช่นะ น่าจะมาแล้วก็ในวันนั้นผมน่าจะได้ rune ครบหรือว่าอะไรครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่แล้วกันในวันที่ ยี่สิบห้า นะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่หลังจากนั้นบ้าง แล้ววันนี้นะครับผมได้ฟาร์มจากเวลร้อยเป็นเวลร้อยสามสิบสองนะครับ ก็เพิ่มมา สามสิบสอง เวลนะครับ แต่ว่าเวลาจริงมันใช้ค่อนข้างนานเลยนะ คือแบบว่าแทบจะใช้แบบ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงเลยในการทำคลิปนี้ เอาเป็นว่าก็แค่นี้แหละครับ ไปละ บ๊ายบาย จบๆ ไว้เจอกันอัปเดตหน้า